โตโยต้า โคโรล่าครอส หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมเซฟตี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดมือสอง ด้วยราคาที่เข้าถึงได้เพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และข้อเสนอสุดพิเศษครับ จัดฟรีดาวน์ศูนย์บาท ผ่อนสบายๆเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือน ทำให้การเป็นเจ้าของรถไฮบริดพรีเมียมง่ายขึ้นเยอะ ขุมพลังหัวใจสำคัญคือระบบไฮบริดพรีเมียมเจเนเรชันที่ สี่ นะครับ ให้การตอบสนองดีเยี่ยมแต่ยังคงความประหยัดน้ำมันไว้ได้อย่างน่าทึ่ง เหมาะสำหรับทุกการเดินทางไม่ว่าจะในเมืองหรือต่างจังหวัดนะครับ ความปลอดภัยชื่อรุ่น Premium Safety ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเขาจัดเต็มด้วยแพ็กเกจความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense ที่มีทั้งระบบเตือนก่อนการชนนะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ขับขี่มั่นใจได้เต็มร้อย ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารกว้างขวาง วัสดุคุณภาพดีและมีฟังก์ชันครบครัน เช่นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ จอแสดงข้อมูล ที เอฟ ที เจ็ด นิ้ว และประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor ถ้าคุณกำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ครบเครื่อง เรื่องความประหยัด ความปลอดภัยและความคุ้มค่า ไม่ต้องมองหาที่ไหนไกลครับ รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรครับ ไปชมคลิปต่อไปกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับพี่โชกุนอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ มีรถเข้าใหม่ดีๆมาแนะนำอีกหนึ่งคันครับ เป็น Toyota Corolla Cross ครับ คันนี้ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ครับ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาสวยหรูครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้จัดฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้ครับ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนนะครับ ใครกำลังมองหารถ เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ ต้องติดตามคลิปนี้เลยนะครับ คันนี้ครับรายละเอียดตัวรถได้อะไรมาบ้างนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับ เป็นไฟแบบ crystal light นะครับ และที่สำคัญครับ คันนี้ได้เป็นแบบ Dynamic Cruise Control นะครับ เป็นระบบ Toyota Safety Sense นะครับ มีระบบความปลอดภัยเตือนก่อนการชนเรียบร้อยครับ ล้อแม็กเป็นใบพัดปัดเงาแบบ two-tone นะครับ ขอบ สิบแปด เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มล้อครับเป็นกระจังแบบสีดำด้านนะครับ ทำให้รถดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ และด้วยโลโก้ไฮบริดอยู่ด้านข้างแก้มรถนะครับ ทำให้รถบ่งบอกชัดเจนเลยนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นรถระบบไฟฟ้าและระบบน้ำมันเบนซินนะครับ และที่สำคัญครับ คันนี้มีกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของแผงประตูด้านหน้าครับน็อตไม่มีการขันขยับใดๆสักตัวเดียวเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ สลับกับสีน้ำตาลอ่อนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซีลเดิมจากโรงงานครับ แผงประตูตรงนี้นะ ไม่ได้มีการถอดไปซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้ถือว่า ประหยัดไปจากป้ายแดงกว่า สามถึงสี่ แสนบาทกันเลยทีเดียวนะครับ แผ่นเพจยังอยู่ในจุดเดิมออกจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับน็อตไม่มีการขันขยับเลยสักหนึ่งตัวนะครับในส่วนของเสา บี นะครับด้านบนและด้านล่างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับซีลเดิมทุกอย่างจากโรงงานนะครับและ body part เดิมครับดูกระจกครับยี่ห้อโตโยต้ายังอยู่ดีแบบนี้นะครับไม่มีการลอกล่อนนะครับอันนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจกนะครับและก็ไม่ได้มีการถอดฝาประตูไปซ่อมใดๆทั้งสิ้นครับภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับเบาะเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับไม่มียับมีย่นนะครับรถคันนี้รับประกันนะครับโคตรใหม่เลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่า จะได้รถที่ไม่ดีนะครับคันนี้นะสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับในส่วนของแผงประตูด้านข้างแบบนี้เลยครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับซีลเดิมนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยครับไม่ได้มี การซ่อมสีประตูหรือว่าไม่ได้มีการโป๊สีใดๆมาเลยทั้งสิ้นนะครับคันนี้ครับได้รถสภาพดีเยี่ยมเลยนะครับแต่ประหยัดเงินของคุณเองไปมากกว่า สามถึงสี่ แสนบาทเลยนะครับใครกำลังมองหารถป้ายแดงครับลองมาดูรถที่เพชรยนต์ก่อนนะครับเพราะสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับมาดูส่วนใต้ซุ้มล้อครับเห็นไหมครับว่าโช้คไม่มีการ ขันขยับใดๆทั้งสิ้นครับแล้วก็ไม่มีรอย สนิมใดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า ท้ายด้านหลังครับโครงสร้างดีๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการบิดเบี้ยวของโครงสร้างเลยนะครับรถนะครับในส่วนของไฟท้ายครับไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ในส่วนของโลโก้โตโยต้าครับสีฟ้าแบบนี้บ่งบอกถึงไฮบริดนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายครับไม่มีร่องรอยการแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เส้นไล่ฝ้าครับเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนประตูบานหลังมานะครับฝาหลังเดิมๆนะคันนี้ซีลเดิมครับ body part เดิมเห็นไหมครับว่า ไม่มีละอองไอน้ำสักเม็ดเดียวนะครับเข้าไปอยู่ในไฟนะครับรับประกันได้เลยครับคันนี้ เดิมแท้จากโรงงานทุกชิ้นส่วนนะครับสีเดิมแบบนี้เลยนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับเอารถของเราออกไปนะครับสามารถเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ มีการซ่อมพลิกคว่ำชนหนักหรือไม่นะครับถ้าหากว่ามีการซ่อมพลิกคว่ำชนหนักเรารับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับอันนี้มีระบุอยู่ในสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูครับในส่วนของ part หลังครับ ร่องระบายน้ำครับน็อตไม่มีการขันขยับใดๆเลยสักตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับว่าที่ยึด ฝากระโปรงหลังแบบนี้เลยนะครับน็อตไม่มีการขันขยับใดๆเลยนะครับทุกจุดนะในส่วนของน็อตด้านบนของแผงประตูด้านหลังแบบนี้เลยนะครับไม่มีการขันขยับเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่าคุ้มค่าและอเนกประสงค์มากๆเลยทีเดียวนะครับใครได้รถคันนี้ไปถือว่าจบครบและคุ้มนะครับประหยัดนะครับ สามถึงสี่ แสนบาทเลยนะครับราคาตั้งขายงามๆเลยนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนไม่แพงด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนนะครับที่สำคัญครับเครดิตดีฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้ด้วยนะครับใครสนใจทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับมาดูครับ ในส่วนของซีลด้านหลังนะครับตรงชายฝา กระโปรงประตูด้านหลังเป็นแบบนี้ครับไม่มีร่องรอยการ ทำเลยนะครับอันนี้ไม่มีการโป๊สีหรือว่าตัดแต่งสีใดๆทั้งสิ้นครับอันนี้เดิม part เดิมจากโรงงานครับสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับว่ารถทุกชิ้นส่วนได้เป็นเดิมๆหรือไม่นะครับสามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะครับอันนี้มีแถมถาดหลังมาให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับแล้วก็พรม ไม่ได้มีการซีดจางครับ เพราะไม่ได้มีการพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นครับ อุปกรณ์เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไหล่ครบเรียบร้อยครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะห่อมาเลยนะครับ ถือว่ารถ ได้สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะ ถือว่าใครอยากได้รถป้ายแดงครับ ลองมาดู รถที่เพชรยนต์ก่อนนะครับ คิดถึงรถดีคิดถึงเพชรยนต์นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ของเรารับประกันคุณภาพแน่นอนครับ ก่อนส่งมอบครับ ผมตรวจสอบให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดก่อนส่งมอบกันเลยทีเดียวนะครับ เห็นถัดไปครับมาดูล้อหลังแบบนี้ครับ ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นครับ กระจกเดิมจากโรงงาน part เดิมมียี่ห้อโตโยต้าแบบนี้เลยครับ รับประกันนะ ซื้อรถกับเพชรยนต์สบายใจได้ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อแล้วเอาไปซ่อมนะครับ ของเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมานำส่งให้ถึงมือลูกค้านะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ใครอยากดูรถตัวจริงเข้ามาดูได้ที่สาขา เสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ ของเรามีรถให้ดูมากมายเลยนะครับ ของเราเพชรยนต์มี สาม สาขานะครับ รวมรถทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หกร้อย คันได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกรถแบบไหนก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะครับ เรามีรถตอบโจทย์คุณลูกค้า ทุกแบบทุกรุ่นทุก segment เลยนะครับ เห็นไหมครับ สภาพค่อนข้างใหม่นะ ประตูด้านหลังครับ ซีลเดิมไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นครับ มา โลโก้โตโยต้ายังอยู่ดีครับ กระจกด้านหน้าครับ แบบนี้เลยนะครับ รับประกันทุก ส่วนนะครับว่าเดิมๆแท้จากโรงงานแบบนี้จริงๆนะครับ คานหน้าครับ ไม่มีการขันขยับครับ น็อตอยู่เดิมๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ร่องรอยแผงประตูด้านข้างก็ไม่มีรอยขีดข่วนสักจุดเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ารถ สภาพใหม่ครับ ซีลเดิมนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีโป๊สี ไม่มีทำสี ใดๆทั้งสิ้นครับ เห็นไหมครับว่าเดิมๆ part เดิมจากโรงงานแบบนี้เลย นะครับ ถัดมาเดี๋ยวผมมาดูในส่วนของเสา บี กันนะครับ เสา บี ด้านนี้ครับ น็อตไม่มีการขันขยับเช่นกันครับ เดิมๆ part เดิม ซีลเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ติดจุดเดิมจากโรงงานแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่า ทุกสิ่งอย่างครับ สภาพเดิมครับ มาดูครับ รอยสปอตเบ็ดอาร์คครับ เนียบทุกจุดครับ รับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีการตัดต่อตัวถังหรือว่าไม่ได้มีการกลับสีใดๆทั้งสิ้นครับ เห็นไหมครับว่าสปอตเม็ดอาร์คเนียบทุกจุดครับ เม็ดชัดเจนนะครับ ไม่ต้องกังวลครับว่ารถจะมีการชนหนักหรือว่าตัดต่อตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพรับประกันครับ น้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังนะ แล้วก็หน้าจอ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วมีมาให้เรียบร้อยครับ หน้าจอทัชสกรีนมีมาแล้วครับ Air Auto Gear Auto มีมาให้แล้วครับ และมีระบบ Wireless Charger ให้เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ มีที่วางแก้วด้านข้างอีก สอง ใบ ค่อนข้างอเนกประสงค์ทีเดียวเลยนะครับ ได้เป็นเบาะสีน้ำตาลเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ พร้อมระบบจัดเต็ม Toyota Safety Sense ด้วยนะครับ คันนี้มีระบบ Cruise Control ด้วยนะครับ เป็นระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะครับ แล้วก็มีเบาะปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีระบบเตือนก่อนการชนให้เรียบร้อยครับ Lane Departure Alert ก็มีให้นะครับ กรณีหลุดออกนอกเลนครับ มันจะดึงพวงมาลัยกลับให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถือว่าปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับ ถัดมามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ผสมผสานกับการใช้งานแบบพลังงานไฟฟ้า ด้วยกันนะครับคันนี้เครื่องยนต์นะครับด้านหน้าแห้งสนิทครับไม่มีร่องรอยเยิ้มของน้ำมันใดๆทั้งสิ้นครับคานหน้าเดิม part เดิมทุกส่วนทุกชิ้นส่วนนะครับรับประกันได้เลยครับไม่มีรอยพลิกคว่ำชนหนักนะครับเห็นไหมครับว่าเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับไม่มีรอยเยิ้มในส่วนของน้ำมันสักจุดเดียวเลยนะครับคานนะครับน็อตยึดฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวเห็นไหมครับว่าปั๊มเดิมซีลเดิมจากโรงงานเลยนะครับรูกลมคมกริบทุกจุดแผ่นเพจยังอยู่เดิมสภาพเดิมเห็นไหมครับว่าชายฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเห็นไหมครับแผ่นคำเตือนอยู่จุดเดิมแบบนี้เลยนะครับแผ่นกันความร้อนซีดจางตาม สภาพการใช้งานระยะเวลาการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับของผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่ได้เลยนะครับกรณีอยู่ต่างจังหวัดนะครับอนุมัติรถเรียบร้อยแล้วไม่สะดวกมารับรถผมมีรถสไลด์จะส่งให้ถึงที่นะครับซื้อรถกับเพชรยนต์ครับผมรับประกันให้สามสิบวันนะครับและมีประกันสไลด์รถฉุกเฉินให้หนึ่งปีกรณีรถท่านไปเสียที่ไหนยกหูโทรหา call center ครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งรถไปรับให้ท่านเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจคันนี้ครับติดต่อพี่โชกุนเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง หก แปด เจ็ด นะครับอย่าลืมนะครับคิดถึงรถดีคิดถึงเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก่อนจากกันไปนะครับรบกวนกดเมนต์กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โชกุนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่โชกุนต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ